สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่หทัยราษฎร์นะคะหทัยราษฎร์ที่เท่าไหร่เอ่ยหทัยราษฎร์ซอย 34/1 บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆนะคะ ทุกคนหลังมุมเลย นี่เลยนะคะ ทุกคนเป็นสีเทาเข้ม นะคะโมเดิร์นนะคะ หลังนี้หลังมุมเข้าทางไหนเอ่ย <laughs> เข้าทางนี้โอ้ไม่ใช่ ทุกคน ด้านนี้ด้านหน้านะคะ ทุกคนมา area โดยรอบก็จะประมาณนี้น่ารักนะคะ ทุกคนมีตุ๊กตาตุ๊กตุ่นนี่ไม่ใช่นะคะ ของเพื่อนบ้าน <laughs> ส่วนหลังนี้ก็จะนี่เลยต้นไม้ นะคะ สีเขียวนะคะ ต้นไม้นี่ค่ะ หุ้มกระถางให้เรียบร้อยนะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ <laughs> อ่ะมาบ้านเลขที่ก็สวยๆจำง่ายๆ ทุกคน โครงการ KC Park View 3 นะคะหทัยราษฎร์ 34/1 57.1 ตารางวา มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็มีบริเวณด้านข้างกว้างๆอย่างนี้เลยอะมาทราบโรงจอดรถกันก่อนเร็วทุกคน 1 2 3 4 4 ถึง 5 คันก็ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นเก๋งก็ 5 คันเลยค่ะ มีไหมคะทุกคน อยากให้มาชมบ้างนะคะ ทุกคนมา เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เพื่อนๆ ด้านหน้าของเราก็จะทิ้งพื้นดินตรงนี้ไว้ให้นะคะ ทุกคนหรือว่าเพื่อนๆ จัดสวนจัดอะไรอยู่หน้าบ้านได้เลยนะคะ ทุกคนนี่เลย หลังนี้หันหน้าทิศใต้นะคะ ไม่แน่ใจว่าบอกไปหรือยังตอนต้นคลิป งั้นก็ขอบอกอีกนะคะ หลังนี้หันหน้าทิศใต้รับลมเย็นๆเลยค่ะ รับแสงรับลมเข้ามาตัวบ้านของเราเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตามตุ่มมาดูด้านในกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร สวยมากสวยน้อย สวยถูกใจท่านผู้ชมไหม เข้ามาดูด้านในเลยค่ะทุกคนนี่เลย ห้องโถงกว้าง กว้างมากเลยนะคะ ทุกคนนี่เลย ปูแกรนิโต้นะคะโตัดด้วยสีขาวนะคะ ทุกคนนี่เลย ขนาด 60 คูณ 60 นำเสนอนะคะ ทุกคน built-in นะคะเป็นรู้สึกจะเป็นประกอบนะคะ ทุกคนไม่ได้ built-in ยึดผนังนะคะ ทุกคนสามารถประกอบเคลื่อนที่ได้ ตู้โชว์ใหญ่ๆ วางทีวีได้นะคะ ทุกคน มีไฟเปิดปิดให้ด้วยนะคะ ทุกคนยังไม่พอนะคะของแถมที่ทุกคนเห็นยังมีชุดโซฟาตรงนี้มองภาพตามตุ่มนะคะ โซฟาเบดของมาเย็นนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ชุดโต๊ะทานข้าว ไม่แน่ใจว่าจะวางตรงนี้หรือว่าวางในห้องครัวมาตอนเย็นเหมือนกันนะคะ ทุกคน แล้วก็โคมไฟทุกคนเห็นไหมคะ สวยๆคริสตัลมีฝ้าหลุมซ่อนไฟซ่อนสีด้วยทุกคนชอบก็เปิดไม่ชอบก็ปิดนะคะนี่เลย สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องครัวกันต่อเลย ห้องครัวกว้างๆนะคะ ส่วนตรงนี้อีกที่เราปูกระเบื้องให้ตรงนี้ก็เป็นพอดีเราได้หลังมุมเราก็เลยได้ส่วนของตรงนี้นะคะ เว้าออกมากว้างๆหน่อยนึงนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ หลังบานปลายแคบ
เขาเรียกว่ารับเงินแล้วนี่คือก้นถุง
รับเงินและนี่ก็คือก้นถุงกระเป๋าของเรานะคะท้ายอ้วนๆบานๆเลยนะคะทุกคน
จุเงินเต็มที่
จุเงินเต็มที่เลยค่ะมาเดี๋ยวเรามาดูห้องครัวกันห้องครัวก็กว้างนะคะกว้างเต็มพื้นที่เลยตกแต่งด้วยฝ้านะคะตีชักล่องทาเป็นสีครีมนะคะสีครีมออกครีมไข่ไก่เนาะทุกคนเนาะ เคาน์เตอร์ครัวเป็นรูปตัว ไอนะคะทุกคน นี่เลยพร้อมหัวฝังแก๊ส2 หูดูดควันหูดูดอากาศ1นะคะทุกคนแล้วก็ยังมีประตู connect ออกไปด้านหน้ามองเห็นโรงจอดรถมองเห็นหน้าบ้านได้ชัดเลยนะคะทุกคน ยังไม่พอแค่นั้นนะคะชั้นล่างของเรายังมีต่อเติมเพิ่มห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่อยากเดินขึ้นชั้น2เรามีรองรับให้ท่านไว้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวตามตุ่มมาดูเลยนะคะอย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะหลังนี้กว้างมาก ห้องเก็บของก็อยู่ตรงนี้ใต้บันได นั้นเราแวะห้องน้ำกันก่อนเลยนะคะทุกคน ห้องน้ำกว้างๆนะ ตกแต่งเป็นสีเทาอ่อนๆนะคะทุกคนสวยๆเลยตรงนี้ก็มีลวดลายนะคะทุกคนนี่เลยสวยมากมีบล็อกเชลฟ์สบู่ยาสีฟันวางขึ้นบล็อกไว้ให้หมดแล้วนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนชั้นล่างกันมี1ห้องนะคะทุกคนกว้างนะคะทุกคนวางเตียง 5-6 ฟุต 7 ฟุตได้เลยห้องนอนคุณพ่อคุณแม่หรือสำหรับใครที่ไม่ชอบอยู่ชั้น2ก็อยู่ชั้น1หรือไม่อยากนอนชั้น1ก็ทำเป็นห้องอเนกประสงค์เก็บของได้เลยนะคะทุกคนกว้างมากไป เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันนะคะทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนไปชั้น2ก็แวะดูบันไดกันหน่อยนะคะทุกคนบันไดนำเสนอเลยนะคะ
สเตนเลสค่ะ
สแตนเลสค่ะแล้วก็
หินอ่อนค่ะ
อันนี้เป็นหินอ่อนนะคะทุกคนไปสวยๆเย็นๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูชั้น2กันเลย ขึ้นบันไดมาหยุดก่อนนะคะเพื่อนๆหยุดฟังตุ่มก่อนนะคะชั้น2เราก็จะมีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำห้องนอน master อยู่ด้านหลังของตุ่มเองนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะทุกคนนี่เลยห้องนอน master กว้างๆนะคะทุกคนมีจุดส่องรับลมชมวิวด้านหน้านะคะ ติดกระจกให้เรียบร้อยพร้อม มุ้งลวดนะคะทุกคน นี่เลย รับลมชมวิวด้านหน้านะคะเพื่อนๆ เราจะเห็นวิวด้านหน้าของเราได้ชัดเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะ ขออนุญาตแพนดูเพื่อนบ้านก่อนนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนหลังนี้หลังมุมตอบโจทย์มากๆเลย ไม่ช้านะคะทุกคน ระหว่างนี้ยกมือถือกดเบอร์โทรหาตุ่มได้เลยนัดชมบ้านได้เลยนะคะทุกคนมาดูห้องน้ำส่วนตัวกัน คือ กว้า งกว้างมากๆนะคะทุกคนแยกโซนนะคะทุกคนโซนแห้งโซนเปียกแยกให้หมดเลยนะคะตกแต่งลวดลายสวยงามมากๆเลยทุกคนนี่เลย ขึ้นบล็อกขึ้นอะไรให้หมดเลยนะคะทุกคนกระจกส่องนะคะเข้าตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์เลยแยกเป็นสัดส่วนเนาะไป ห้องนอนที่2อยู่ตรงนี้เลย กว้างเหมือนกันนะคะเพื่อนๆวางเตียง 5-6 ฟุตได้เลยนะคะทุกคนไปห้องน้ำมาดูห้องน้ำที่ส่วนรวมนะคะ นี่เลยแยกโซนแห้งโซนเปียกเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะห้องน้ำก็จะตกแต่งลวดลายเหมือนกันในการใช้วัสดุไม่ว่าจะเป็นลายของกระเบื้องลายของตรงนี้นะคะใกล้เคียงกันก็จะมีความแตกต่าง option ในการวางแต่ละอย่าง แตกต่างกันออกไปเล็กน้อยนะคะให้ความสวยแล้วก็ห้องน้ำน่าใช้งานมากๆเลยถัดมาสุดท้ายแล้วห้องนอนที่3นะคะ กว้างๆเลย วางเตียง5-6 ฟุต 7 ฟุตได้นะคะมีส่วนเพิ่มมาอีกตรงนี้วางพวกตู้เสื้อผ้าแต่งตัวตรงนี้ได้นะคะก็สำหรับวันนี้ตุ่มก็ฝากบ้านเดี่ยวหลังใหญ่แปลงมุมไว้ด้วยนะคะหันหน้าทิศใต้ด้วยนะโครงการ KC Park View 3 หทัยราษฎร์34/1 นะคะอยากรู้ว่าใกล้ตรงไหนเอ่ยระแวกตรงนี้ก็ใกล้ ไปแฟชั่นออกก็ได้นะคะออกนิมิตใหม่ก็ใกล้หรือจะไป ทางด่วนจตุโชตินะคะทุกคนแล้วก็ใกล้ตลาดมารวยนะคะทุกคนฝากหลังนี้ไว้ด้วยนะกริ้งเข้ามานัดชมบ้านกับตุ่มได้เลยนะคะพร้อมดูแลพาชมบ้าน ฉายาของตุ่มก็คือตุ่มน้ำพาทัวร์นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย